นี่คือพื้นที่ของเหล่านักอ่าน มาหยิบหนังสือแล้วออกไปตะลุยโลกกว้างกัน กับท้าให้อ่าน The Reading Hero ในแต่ละสัปดาห์ ทีมฮีโร่นักอ่านจะต้องผนึกกำลังใช้ความรู้จากการอ่าน มาทำภารกิจตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวรอบตัว เพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือมอบให้กับเพื่อนๆในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแล้วครับ และวันนี้ทีมฮีโร่นักอ่านต้องมาเจอกับคำถามที่เกี่ยวข้องกับการรู้เท่าทันการก่ออาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ วันนี้เป็นเรื่องสำคัญใกล้ตัวมากๆครับ เป็นเรื่องของอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหลายคนนะครับโดนแฮกเกอร์ล้วงข้อมูล เพราะอะไรครับ ไปตั้งรหัสเนี่ยมันง่าย หรือบางทีเห็นลิงก์แล้วก็หลงคลิกไปครับ แล้วก็โดนล้วงข้อมูล อื้อหืออันนี้เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ เราจะต้องป้องกันครับ เป็นความรู้จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสอง เรื่องอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หนังสือที่จะพาเราไปเปิดโลกกว้างเพื่อรู้เท่าทันอาชญากรรมในโลกไซเบอร์ก็คือ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสอง เรื่องอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ หนังสือที่พร้อมจะตีแผ่และเผยความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มาในหลากหลายรูปแบบ พร้อมยกตัวอย่างการป้องกันภัยจากอาชญากรอิเล็กทรอนิกส์หรือแฮกเกอร์เพื่อไม่ให้เราทุกคนตกเป็นเหยื่อจากผู้ไม่หวังดีที่แฝงตัวมาในโลกโซเชียลครับ โลกไซเบอร์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน เพราะปัจจุบันมีการใช้โซเชียลมีเดียหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์กันอย่างมากมาย แต่เนื่องจากผู้ใช้งานบางคนยังมีความรู้และความเข้าใจไม่มากพอ จึงทำให้เกิดการถูกหลอกลวงตามมาโดยไม่ได้ทันระวัง ซึ่งอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เรามักเห็นกันบ่อยๆตามข่าว หรือโซเชียลมีเดียต่างๆก็คือ อาชญากรรมทางการเงิน หรือการฉ้อโกงทางออนไลน์ การละเมิดลิขสิทธิ์ คือนำผลงานของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต การแฮ็ก คือการเข้าถึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต การเผยแพร่ภาพอนาจารทางออนไลน์ การหลอกลวงผ่าน call center และการหลอกให้กู้เงินผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ครับ อาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แต่ละอย่างน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนควรเรียนรู้เพื่อป้องกัน และช่วยทำให้เราใช้สื่อต่างๆในโลกไซเบอร์ได้อย่างปลอดภัยครับ และทีมฮีโร่นักอ่านที่จะมาพิชิตขุมทรัพย์หนังสือ และรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมอาชญากรทางอิเล็กทรอนิกส์กับเราในวันนี้ก็คือ
สวัสดีครับ ผมชื่อตั้งโอ๋ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินิค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรวาค่ะ
นักอ่านแต่ละคนของเราทั้งสนใจและใช้สื่อในโลกโซเชียลเป็นประจำ แบบนี้ก็มีลุ้นในการพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันอย่างแน่นอน ไปติดตามเชียร์กันครับ และผู้ที่จะพาเราไปรู้เท่าทันอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อต่อสู้กับเหล่าอาชญากรในโลกไซเบอร์ก็คือผู้กองตูน ผู้เชี่ยวชาญด้านป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
พี่ตูนฮะอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เคยเจอมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่พี่ตูนเจอในขณะที่ทำงานครับ คือการแฮ็ก Facebook แล้วเอา Facebook นั้นครับ ไปหลอกเพื่อนที่อยู่ใน Facebook หลอกญาติญาติกันครับว่าช่วยโอนตังมาหน่อยได้ไหม
อ๋อ
เพื่อนในเฟซก็หลงเชื่อก็โอนตังมา ถามว่าทำไมถึงแฮ็กได้ เพราะเราตั้ง password ง่ายๆอย่างเช่น
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด
อ๋อ
แปด เก้า
อืม
หรือเราใช้เบอร์โทรศัพท์ก็เลยทำให้คนร้ายครับสามารถเข้าถึงข้อมูลหรือบัญชีสื่อโซเชียลอะไรต่างๆได้นั่นแหละครับก็เป็นเป็นเป็นที่มาของว่าจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องของการตั้ง password นะครับครับผม
อืม
อ๋อ
อ๋ออ่ะ
แล้วต้องตั้ง password ยังไงให้แบบให้ปลอดภัยอะครับ
อืม
อ๋อหลักการง่ายๆครับเอาสิ่งที่เรารู้แล้วมาตั้งยึดหลักอย่างนี้ครับการตั้ง password นะครับหนึ่งอังกฤษสองยาวสามไทยสี่ใหญ่ห้าใส่ตัวเลขหกอักขระพิเศษต้องมีการตั้ง password ต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษ ให้ยาวเข้าไว้ เกินแปดตัวแล้วก็ให้มีตัวพิมพ์ใหญ่ ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่อยู่หนึ่งตัวใน password นั้นแต่ต้องไม่เป็นตัวแรกใส่ตัวเลขพี่ตูนก็จะไม่เอาวันเดือนปีเกิดจะไม่เอาโทรศัพท์มาเกี่ยวข้องแต่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับมันมันมีเยอะแยะมากมายอย่างเช่นเลขที่เรียนนึกออกไหมครับเลขประจำตัวนักเรียนสองตัวสุดท้ายหรือสองตัวแรกเอามาใช้ก็ได้นะครับลักษณะอย่างนี้อักขระพิเศษก็ต้องมีอักขระพิเศษเช่น colon slash อะไรพวกนี้ครับ
แล้วถ้าเราจะตั้ง password เหมือนกันทุกแอปได้ไหมคะ
พี่ตูนไม่แนะนำให้ใช้ password ชุดเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนที่เราสมัครเราใช้อีเมลถูกต้องไหมครับอีเมลตัวเดียวนั่นแหละครับสมัครทุกๆ service เลยใช่ไหมครับ ถ้าเผื่อว่าคนร้ายแฮ็กอีเมลได้ Facebook เราก็หายถูกต้องไหมลูก TikTok เราก็หายทุกอย่างที่เราล็อกอินด้วยอีเมลตัวนี้ <laughs> หายหมดเลย
งั้นตั้ง password ให้เดายากก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เสมอไปครับพี่กบครับ เพราะว่าถ้าจะให้ดีนะครับณปัจจุบันเนี่ยทุกๆบริการครับเขาจะมีการให้ยืนยันตัวตนสองปัจจัย
อ๋อเป็นไงฮะ
ยกตัวอย่างเช่น Facebook ครับ ถ้าเราเปิดฟีเจอร์ two factor authenticate ไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัส หรือให้เขาแจ้งเตือนมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับ Facebook
อืม
นะครับ มันก็จะง่ายในแต่ละระบบครับ ในแต่ละแอปเขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราผูกไว้ ซึ่งอยากจะฝากน้องๆไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็น password หรือรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาที่เรา ถ้ามีคนโทรมาบอกน้องขอถามอันนี้ ขอถาม โอ ที พี ห้ามส่งให้เด็ดขาด โอเคนะ
ได้เรียนรู้หลักการตั้งรหัสผ่านหรือ password กันไปแล้ว ซึ่ง password เป็นปราการด่านแรกก่อนที่เราจะเข้าไปทำธุรกรรมต่างๆบนโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นอีเมล หรือ mobile banking ต่างๆ ซึ่งถ้าไม่ทันได้ระวังตัว ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่าย หรือเปิดเผยรหัสผ่านของตนเองให้บุคคลอื่นได้รู้ ก็อาจจะทำให้เราตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เกี่ยวกับคำถามข้อแรกของเรา มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่ สี่พัน บาทครับ
ได้เวลากับคำถามข้อที่หนึ่ง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับเรามีสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับเสริมการเรียนรู้มอบให้สิบรางวัล เมื่อสักครู่นี้เรียนรู้เกี่ยวกับ password ไปแล้วรหัสผ่านไปแล้ว มาทดสอบกันซะหน่อยกับคำถาม รหัสผ่านในข้อใดครับต่อไปนี้มีความปลอดภัยที่สุดนะครับ ระหว่างกอไก่ แทแดมนี่เลย A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ อัน E D เก้า T S สาม เจ็ด เจ็ด เครื่องหมายตกใจปึ้งอุ้ย ข้อคอควาย I ตัวเล็กแล้วก็ I love you มินี่ครับคิดว่าข้ออะไรครับ
ข้อขอไข่ค่ะ
ลองอ่านสิจ๊ะ
E D เก้า
E D เก้าหนึ่ง
T S สามเจ็ดเจ็ดอุ๊ยตกใจ
เจ็ดเจ็ด
เอ้ยเครื่องหมายตกใจแบบนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Exclamation point ครับ
ยาวไปเพราะฉะนั้นเราใช้ตกใจพออ่ะทำไมต้องอันนี้มินิ
เพราะว่ามันมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่มี ตัวเลขแล้วก็มีเครื่องหมายคิดว่าคนอื่นน่าจะเดาไม่ถูกค่ะขนาดหนูยังจำไม่ค่อยได้เลย
เออเจ้าของยังจำไม่ค่อยถูกเนาะทั้งวันกดยังเข้าไม่ได้เลย ไม่รู้แฮกเกอร์จะเข้าได้ไหมเนาะ
ครับ
โอ้โหปลอดภัยจริงๆเอออ้าว ตั้งโอข้อ
ข้อขอไข่ครับ
อ่ะแล้วทำไมข้ออื่นไม่ได้ล่ะเนี่ยกอไก่อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ากอไก่มันดูจำง่ายแล้วก็ A B C D หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
เออ
ก็มันก็คุ้นชินแล้วก็มันดูจำง่ายแล้วก็มันดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
แต่ A B C D ตัวใหญ่นะ
A B C D ตัวใหญ่แต่มันไม่มีตัวเล็กเครื่องหมายอ่ะ
อ๋อเหรอต้องมีตัวเล็กด้วยเหรอ
ครับ
อันนี้ตัดทิ้ง
อืม
อ่า I love you อ่ะ
มันขาดตัวเลขกับสัญลักษณ์ไปอ่ะ
โอ้ต้องตัวเลขอีก
แล้วมันก็มีความหมายด้วยค่ะ
ความหมายอะไรอ่ะ
ผมรักคุณ
โอ้โหต้องทำท่าด้วยนะ แหม ก็คือคิดว่ามัน
มันง่ายไปค่ะ
ง่ายไปแล้ว
ง่าย
มันมีความหมายแล้วมันก็มีไม่มีตัวเลขไม่มีเครื่องหมายต่าง
ก็มัน
อ่ะจะทิ้งนะ
ๆ แล้วมันก็ไม่ยาวด้วยค่ะ
อ่าอ๋อไม่ยาวต้องอ่ะเท่าไหร่ถึงจะยาวพอตั้งโอ
ต้องสักเก้า
ต้องเก้าตัวอันนี้กี่ตัวครับ
หกครับ
หก
มัน
ไม่พอ
ไม่พอครับ
มัน มันไม่ได้ยาวมากค่ะ
ไม่พอ อ่ะถ้าจะใช้รหัสกันจริงๆอยากใช้ข้อ
ขอไข่
ขอไข่ค่ะ
เพราะคิดว่า
มัน
มันปลอดภัย
มัน
ยาก
ปลอดภัยและยาก
ปลอดภัยนะตอบเลยนะ
ปลอดภัย
ครับ
มากๆ
อ่ะสรุปคำตอบนะครับรหัสผ่านข้อใดปลอดภัยที่สุดมินิเลือกตอบข้อ
ขอไข่ค่ะ อี ดี เก้า ที เอส สามเจ็ดเจ็ด อุ๊ย ตกใจ
แพรวาตอบข้อ
ขอไข่ค่ะ อี ดี เก้า ที เอส สามเจ็ดเจ็ด ตกใจค่ะ
ขอเป็นภาษาอังกฤษเลยนะตั้งโอนะเลือกตอบข้อ
ครับ E D nine T S three seven seven exclamation point.
นะ ก็คือขอไข่นั่นเอง อ้าวคำตอบครับรหัสผ่านข้อใดปลอดภัยที่สุดในสามตัวเลือกนี้ถ้าตอบถูกนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือ สี่พัน บาทและคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ
เฉลยมาเถอะค่ะพี่กบ ยังไงก็ถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ตามหลักแล้วเนี่ย ยังไงก็ถูกค่ะ เชื่อหนู
Password หรือรหัสผ่านในข้อใดในสามข้อนี้ที่มีความปลอดภัยที่สุดคำตอบคือข้อ ขอไข่ถูกต้อง โอ้โหหลักเกณฑ์ที่พูดมาไม่ถูกหมดเลยนะ
สำหรับการตั้งรหัสที่ปลอดภัยที่สุดนะครับจะต้องมีอักษรตัวพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับแล้วก็มีอักขระพิเศษครับดังนั้นสำหรับข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดได้แก่ข้อขอไข่ครับเพราะว่าข้อนี้นะครับมีอักษรพิมพ์ใหญ่ก็คือตัว E และตัว D อักษรพิมพ์เล็กตัว T และตัว S แล้วก็มีตัวเลขคละกันไป แล้วก็มีอักขระพิเศษครับส่วนสำหรับข้ออื่นๆนะครับข้อกอไก่ครับที่ผิดเพราะว่ามีอักษรพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวแล้วก็เป็นตัวเลขเลยนะครับขาดอักษรพิมพ์เล็กและก็อักขระพิเศษครับส่วนข้อคอควายนะครับเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่สลับกับพิมพ์เล็กก็จริงแต่เนื้อหาเนี่ยจะเดาได้ง่ายเกินไปนะครับไม่มีตัวเลขไม่มีอักขระพิเศษครับดังนั้นข้อที่ถูกต้องและก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับข้อนี้ก็คือข้อขอไข่ครับผม
ข้อนี้ตอบถูกก็รับไปเลยสิครับขุมทรัพย์หนังสือให้กับเพื่อนๆในพื้นที่ห่างไกล สี่พัน บาท นอกเหนือจากเรื่องการตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ถึงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการโดนแฮ็กข้อมูลด้วยไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบคลิกลิงก์ต่างๆโดยไม่ได้อ่านให้ชัดเจนก่อนก็อาจเป็นการให้ข้อมูลส่วนตัวกับผู้ที่ไม่หวังดีได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือการให้ข้อมูลส่วนตัวกับแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นการชิงโชคหรือการเซ็นชื่อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆเพราะรู้ตัวอีกทีเงินของเราอาจสูญหายจนหมดบัญชีไปเลยก็ได้ ดังนั้นก่อนจะคลิกหรือทำธุรกรรมอะไรก็ควรอ่านข้อความเหล่านั้นให้เข้าใจ และศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะครับ และนี่ก็เกี่ยวข้องกับคำถามข้อที่สองมีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่ หกพัน บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่สองสำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับเรามีหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับเสริมการเรียนรู้มอบให้สิบรางวัล คำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ซึ่งทุกคนปัจจุบันนี้เขาไปเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะ ฟังดีๆกับคำถามครับ ในการเล่นโซเชียลสิ่งใดควรทำมากที่สุดครับกอไก่ แสดงความรู้สึกทุกอย่างบนโลกโซเชียล ขอไข่ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้ทุกคนรู้ หรือคอควาย ไม่เชื่อทุกข้อความที่ถูกส่งต่อๆกันมา อ่ะตั้งโอคิดว่าข้อใดครับ
กอไก่ก็คือเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดออกมาค่ะ
ในโลกโซเชียลอันนี้คือสิ่งที่ควรทำเหรอ
ครับ ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอย่างเช่นอย่างอื่นที่แบบว่าปิดทั้งหมดไม่คอมเมนต์อะไรเลยไม่ดูทำอะไรเลยก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ดูโซเชียไม่ได้ดูโซเชียลหรือไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างเงี้ยครับแต่ว่าแล้วก็บอกข้อมูลส่วนตัวออกมามันก็น่าจะเป็นวิธีแบบให้คนมาแฮ็ก
หมายถึงข้อขอไข่
แบบ ครับ
ขอไข่นี้ไม่ควร
ครับ
คือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้ทุกคนรู้นี่คือ
ไม่ควร
ไม่ควรอ่าเพราะว่า
เพราะเพราะว่าอาจจะมีคนแฮ็กแล้วก็ แล้วก็โดนคนแฮ็กแล้วก็ทำไวรัสในโทรศัพท์ได้มากขึ้น
อันนี้ยุ่งเลยอ้าวไม่เชื่อทุกข้อความที่ถูกส่งต่อมาเราไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลยอย่างนั้นมันก็ดูแบบมันก็ไม่เห็นใจก็แบบต้องต้องดูบ้างอย่างนี้ต้องเชื่อบ้าง
ต้องเปิดใจเชื่อบ้างสิอ่าเพราะฉะนั้นคิดว่าแสดงความรู้สึกทุกอย่างบนโลกโซเชียล
ครับ
ควรทำไหมฮะ
ควรครับ
คิดว่ากอไก่เนาะมาที่แพรวาฮะคิดว่าข้อใดครับควรทำ
ครับ
คอควายค่ะ
คือ
ไม่เชื่อทุกข้อความที่ส่งมา
อ้าวข้อความอะไรบ้างที่ส่งต่อกันมาล่ะครับ
แบบลุ้นรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นรางวัลได้รางวัลฮิตเลยส่งมาบ่อยเลยได้กดไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่กดอ่ะ
เพราะว่าเผื่อเขาอาจจะเอาข้อมูลในโทรศัพท์เราไปทำอะไรก็ได้ค่ะ
เอออันนี้เลยคิดว่าที่ควรทำคือข้อ
คอควายค่ะ
นั่นก็คือ
ไม่เชื่อทุกข้อความที่ส่งต่อมาค่ะ
ไม่เชื่อเลยนะอ่ะมาที่มินิ ข้อใดควรทำครับ
คอควายค่ะ
นั่นก็คือ
ไม่เชื่อทุกข้อความที่ส่งมา
เคยเจอกับตัวยังไงฮะ
เขาอาจจะส่ง message มาแล้วแบบมันเป็นปลอมๆ แบบว่าลุ้นรางวัลใหญ่ แต่ต้องกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชน
อ๋อ
ข้อมูลเบอร์โทร
ใครให้เล่าให้เราฟังเรื่องข่าวนี้หรือว่าได้ยินจากไหนครับ
คุณครูสอนมาค่ะ
อ่ะอันนี้คือที่โรงเรียน ได้เรียนมาแล้วครูสอน
ค่ะ
จะตอบไหมไม่เหมือนกันนะจะปรึกษากันก่อนไหม
เราว่ากอไก่มันแบบบางทีแสดงความรู้สึกออกมาแล้วคนอื่นอาจจะไม่สบายใจนะ
แต่ว่าการแสดงความรู้สึกออกมามันจะทำให้คนรู้สึกดีกว่า
อืม โอเคค่ะ
ตอบเลยไหม
ตอบเลยค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มั่นใจ
ในการเล่นโซเชียลนะครับสิ่งใดควรทำมากที่สุดนะครับมินิเลือกตอบข้อ
คอควายค่ะ ไม่เชื่อทุกข้อความที่ถูกส่งต่อมาค่ะ
แพรวาเลือกตอบข้อ
คอควายค่ะ ไม่เชื่อทุกข้อความที่ถูกส่งมาค่ะ
ตั้งโอเลือกตอบข้อ
กอไก่ครับ ควรแสดงความรู้สึกทั้งหมดออกมาทางโซเชียลครับ
จำเป็นต้องยึดสองต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้การเล่นโซเชียลสิ่งใดควรทำมากที่สุดต้องยึดข้อคอควายเป็นคำตอบครับ ถ้าถูกต้องรับขุมทรัพย์หนังสือไปนะครับ หกพัน บาทแต่ถ้าผิดเป็นศูนย์
ตอนนี้หนูลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ลุ้นจนปวดแก้มไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
คำตอบผมต้องถูก ถึงผมจะเป็นคนเดียวที่ตอบไม่เหมือนใคร แต่ยังไงก็ต้องถูก
ที่ผ่านมาที่หนูเล่นโซเชียลทุกวันวันนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วค่ะ
และคำตอบครับในการเล่นโซเชียลสิ่งใดควรทำมากที่สุดคำตอบที่ถูกคือข้อ คอควายถูกต้อง
สำหรับข้อนี้นะครับสิ่งที่ควรทำเมื่อเราท่องโลกออนไลน์นะครับคือการที่เราไม่ควรเชื่อข่าวสารอะไรก็ตามที่เราได้รับบนโลกออนไลน์ในทันทีครับเพราะว่าข่าวสารที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ช่วงนี้นะครับมันอาจจะเป็นข่าวสารที่ใครก็ตามสามารถเผยแพร่ได้และมีข้อความที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ถูกต้องชัดเจนนะครับดังนั้นน้องๆเวลาได้รับข่าวสารมาเนี่ยต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถืออย่างน้อยเนี่ยลองตรวจสอบกับตัวแหล่งข่าวที่เรารู้จักอย่างเช่นสำนักข่าวดังๆนะครับหรือว่าลองค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ดูครับจะทำให้เราปลอดภัยจากข่าวปลอมมากยิ่งขึ้นครับผม
ข้อนี้ตอบถูก รับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปอีก หกพัน บาท วันนี้ทีมฮีโร่นักอ่านคว้าขุมทรัพย์หนังสือไปให้กับเพื่อนๆในพื้นที่ห่างไกลได้แบบเต็มๆ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ ทำให้ตอนนี้ยอดสะสมขุมทรัพย์หนังสือรวมขึ้นไปอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน บาทแล้วล่ะครับ
สำหรับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ครับได้อะไรครับมินิ
วันนี้นะคะมินิก็ได้รู้ว่าเราไม่ควรเชื่อทุกข้อความที่ส่งต่อๆกันมาค่ะ เพราะอาจจะถูกโดนหลอกได้ค่ะ
อ่าแพรวาครับ
ได้ความรู้ค่ะ เอาไปใช้ว่าเราไม่ควรตั้ง password ง่ายๆไม่งั้นคนอื่นจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
ตั้งโอฮะ
ด้วยความรู้ว่าในถ้าตั้ง password ให้ยากๆเนี่ยต้องมีตัวอะไรบ้างถึงจะปลอดภัยป้องกันอย่างนี้ครับ
ตัวอักษรใหญ่
อักษรใหญ่แล้วก็อักษรเล็กแล้วก็สัญลักษณ์
อืม
แล้วก็ตัวเลข
อ๋อต้องมีทั้งหมดกี่ตัวฮะ
แปดถึงสิบสองครับ
ต้องยาวหน่อยนะ
ครับ
นี่เป็นความรู้ที่ต่อยอดจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสอง ครับเรื่องอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ครับน้องๆสามารถตามอ่านสารานุกรมไทยอีกหลายเรื่องราวได้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครั้งหน้าเราจะไปตะลุยโลกกว้างที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน The Reading Hero สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย